นี่อยู่หน้าห้านพี่น้องพาลูกสาวมาเล่น บ้านบ้านล่มแล้วก็บัดเนียน เล่นแล้วแล้วก็เลยมาให้อาหารกระต่าย
กระต่ายคอนแลนด์ กระต่ายฮอลแลนด์
ผมเธอนะ
เอา
ครับผม
จับไว้เร็วจับไว้
ระวังเด้อระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
มาตักกัด
นี่ไง
ชินชินชินกับพี่คอปเตอร์แล้ว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกินมือเอาบดบดเลย
กินมือเบิดเลย
จะกินมือ จะต้องระวังด้วย
โอ้ยโอ้ย อันนี้หนูลองจับจับแน่ๆจับแน่ๆเร็ว หนูลองจับ
ระวังล้มลูก ว่าเนี่ย นี่น่ะมันดับเลยอุ้ยดับอีกแล้ว ไฟดับดีดี พี่น้องพาเด็กหน่อยมาระบายสีในตามทำอะไรคะวันนี้ ระบายใครบ้างคะ อันนี้พี่อะไร
พี่คอปเตอร์
พี่อะไรคนนี้ คอปเตอร์โอเค ช่วยกันระบายนะ มาเหตุงานกับเด็กเที่ยวน้ำตัวนี้หน่อยนี้ ก่อนทำงานก่อนขึ้นเวทีก็ต้องระบายสีก่อนจะได้มีกำลังใจในการเต้นนะคะวันนี้
ค่ะ วันนี้พี่คอปเตอร์ดีใจมากน้องน้องเข้ากับพี่แล้ว
น้องเสาย่านแล้วบอก
น้องเซาย่าแล้ว
ถ้าเลี้ยงน้องดีน้องก็เสาย่านถ้าไม่เลี้ยงน้องน้องก็ย่าน ผมแดงแล้วบัดนี้นั่งเงือกนั่งนั่งเงือกคือสิ่งแต่มาผมแดง
ไหนระบายอะไรอ่ะ
ยองผม
นางเงือกค่ะระบายนางเงือก
ช่วยกันระบาย ระวังนะลูก
อะไรคะ อึ๊บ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 โอเคมาใกล้น้องหน่อยให้น้องหน่อย หนูเอานี่เออ
ทำไมไม่น้องน้องเรียกพี่เรียกพี่ซีแกมว่าเอื้อยซีแกม
ใช่ เออนายที่เก็บลูก อันนี้อะไรดำๆนี่ก้อนหินบอก
แอบแมน
พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ เบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะนางเงียกน้อยกลอยใจ
ยื้อ
นางเงียกมัว
ตอนนี้ก็จะเป็นนางอะไรแล้วนี่
นางมัว
นางหลากสีแล้วบอก
ใช่ครับนะ
นางมัว
นางหลากสี
นางมั่ว
เอาฉินลงเลยค่ะเอาฉินลงเลยค่ะคนสวย
สีแดง
พวกพี่กำลังผสมสี
ตัด
อันพ่อครับ เวลาเวลาเด็กดึงสิ้นผู้เฒ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรสินอะไรนะสินครี เขาไปเขาพูดคนแก่เขาเขาพูดว่าสินครี
บ่า
แปลว่าอะไรครับ
เสร็จแล้ว
พ่อกับพ่อกับลูก
เสร็จแล้ว
ไหน
อุ้ยสวยมากเลย
อุ้ยสวยมากยังกับเอลซ่านางเงือกเลย นายตาทำได้ยังไงอะใครเป็นคนสอนหนูคะ ใครสอนหนูระบายคะ
แต่ถ้าระบายม่วงมันก็สวยได้นะ เหมือนเป็นการผสมสี
ศิลปะบอก
ใช่จ้ะพ่อ
ศิลปะ
ศิลปะศิลปะ
คุณแล้วเทวะ
ระบายระบายเสร็จแล้วเราก็ไปหลังเวทีกันนะครับ
นี่ค่ะ ตัวแล้ว
พ่อซื้อของมาฝากหนูด้วย
ใช่เอออยู่ไหนวะ อยู่อยู่บนรถใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะพ่อซื้ออะไรมาฝากหนูด้วยนะ
อยู่บนรถค่ะพ่อซื้อของมาเซอร์ไพรส์นาริตะด้วย
นาริตาต้องชอบแน่นอน
ชอบหรือเปล่านะ
จะมีอะไรอ่ะ
ฮะ
มีอะไร
ไม่บอกเซอร์ไพรส์ไง
จะมีอะไรอยู่ข้างใน
คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไง
จะมีอะไรอยู่ข้างในนะ
ก็เซอร์ไพรส์
<laughs> มีงูหรือเปล่า
ลูกลูกเกมไหมล่ะ
มีงูอยู่ข้างใน
จะมีงูของจีบอยู่ข้างใน
ตุ๊กแกหรือเปล่าล่ะ
เกก็มาหลอก